คลิปนี้ป้าจะพาน้องๆหลานๆมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการไปทำงานที่แคนาดา แบบแรงงานทั่วไป หรือที่เรียกว่า unskilled worker ในโครงการ PNP นะคะ ซึ่งน้องๆหลานๆก็ควรที่จะทราบข้อเท็จจริงก่อนนะคะว่า PNP เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ได้รับการรับรองจากรัฐบาลแคนาดา แล้วก็มีการดำเนินการร่วมกับแต่ละจังหวัด PNP มีหลาย stream ที่เน้นกลุ่มเป้าหมายต่างกัน อย่างเช่น แรงงานฝีมือ หรือว่านักเรียน รวมไปถึงผู้ประกอบการด้วยค่ะ PNP ก็เป็นหนึ่งในเส้นทางที่ถูกต้อง และได้รับการรับรองสำหรับการย้ายถิ่นฐานไปยังแคนาดา และก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าจะมีใครมาเม้นว่า ใครบอกมาอย่าเชื่อ หรือว่าเม้นภาษาหยาบๆคายๆ แต่ป้าขอแปลงก่อนนะคะว่า เขาใช้คำว่าหากินง่ายๆ ป้าก็ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าป้าไม่ใช่มิจฉาชีพเด้อค่ะ ถ้าใครเคยถูกมิจฉาชีพหลอก ป้าก็เสียใจด้วย แล้วก็ย้ำว่าป้าไม่ใช่ตัวแทนของเอเจนซี่ที่ไหนเลยนะคะ ไม่รับพาไปต่างประเทศ หรือว่าทำเรื่องให้นะคะ ถึงป้าจะไม่ทำคลิปหลังจากเกษียณงานมาหลายปีในตำแหน่งผู้บริหารลำดับที่สามของบริษัทมหาชนแห่งหนึ่ง ป้าก็พอมีกิน พอมีเที่ยว ใช้ชีวิตสุขนิยมในโลกสวยได้ ไม่ต้องสนใครที่เดือดร้อนในโลกนี้นะคะ แต่ที่ทำคลิปเนี่ยคือป้าตั้งใจที่จะทำตัวให้มีประโยชน์บ้าง เพื่อช่วยให้น้องๆหลานๆไม่ถูกหลอก มีข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน และก็มีโอกาสในการทำงานที่ดียิ่งขึ้น ซึ่งป้าก็มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงได้ทุกเรื่องไม่มั่วค่ะ และที่เม้นมาว่าไม่เชื่อหรอกว่า PNP มันจะง่ายขนาดนั้น ก็จริงค่ะ ไม่ใช่ใครๆก็จะได้ไปกับโครงการ PNP ได้ง่ายๆ เพราะว่าต้องแข่งกับคนทั้งโลก แถมต้องผ่านเกณฑ์ของแต่ละจังหวัดที่ตั้งเอาไว้สูงพอสมควร ยิ่งถ้าไม่มีนายจ้างรับจริงจัง หรือว่าไม่มีคุณสมบัติที่เข้าข่าย ก็มีโอกาสถูกปัดตกนะคะ การย้ายประเทศไม่มีวิธีไหนที่ง่ายหรอกค่ะ ป้าก็ไม่ได้อยากขายฝัน แต่แค่ทำคลิปเพื่อให้น้องๆหลานๆมีข้อมูลที่ครบถ้วน เผื่อว่าใครอยากจะเตรียมตัวให้ถูกต้อง จะได้ไม่ต้องมาเสียเงินเสียเวลาโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ
Immigration การย้ายถิ่นฐาน
สำหรับเรื่องการย้ายถิ่นฐานไปแคนาดาเนี้ยก็ตามนี้เลยนะคะ เช็คดูได้มีข้อมูลอ้างอิงอย่างเช่น อันแรกค่ะเว็บไซต์ของทางการรัฐบาลแคนาดา PNP เป็นโปรแกรมที่เปิดโอกาสให้แรงงานที่มีทักษะ การศึกษา และประสบการณ์ทำงาน สามารถย้ายถิ่นฐานไปยังจังหวัด หรือว่าดินแดนเฉพาะในแคนาดาได้ โดยแต่ละจังหวัดมี stream หรือว่าโปรแกรมย่อยที่เน้นกลุ่มเป้าหมายต่างกัน อย่างเช่น แรงงานฝีมือ นักเรียน หรือผู้ประกอบการ เว็บไซต์ที่ สอง ค่ะ เว็บไซต์ของรัฐบาล British Columbia welcome b c dot c a นะคะ B C P N P เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ช่วยให้แรงงานที่มีทักษะ และผู้ประกอบการสามารถย้ายถิ่นฐานไปยัง British Columbia ได้ โดยมี stream ต่างๆ ที่เน้นกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ อย่างเช่น แรงงานฝีมือและผู้ประกอบการ
Nominee ผู้ได้รับเลือก
หลายคนอาจจะคิดว่าเราน่ะไม่มีวุฒิสูง ไม่มีภาษาอังกฤษดีๆ ก็จะไม่มีโอกาส แต่จริงๆ แล้วยังมีทางไปได้นะคะ โดยเฉพาะผ่านระบบ P N P Provincial Nominee Program ของแต่ละจังหวัดในแคนาดาค่ะ ป้าขอลงรายละเอียดต่อเนื่องจาก อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เลยนะคะ อาชีพต่อไปนี้ไม่จำเป็นต้องจบปริญญา แต่ต้องมีประสบการณ์และขยันอดทน มีโอกาสยื่น P N P ได้แน่นอนค่ะ
Kitchen staff.
อาชีพแรกนะคะ พนักงานในครัวหรือว่าผู้ช่วยเตรียมอาหาร ภาษาอังกฤษก็จะใช้ว่า kitchen staff หรือว่า food preparation assistant เลขประเภทอาชีพก็คือ N O C หกห้าสองศูนย์หนึ่ง จะได้ค้นกันง่ายๆนะคะ จังหวัดที่ต้องการก็คือ British Columbia Nova Scotia Saskatchewan Manitoba ค่าจ้างเฉลี่ยประมาณ สิบเจ็ดจุดแปดสี่ เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง อันนี้เป็นข้อมูลปัจจุบันใน Agency Job Bank แล้วก็ Indeed ค่ะ
Chef พ่อครัวแม่ครัว
อาชีพที่ สอง Chef N O C หกสองสองศูนย์ศูนย์ นะคะ หน้าที่หลักที่ต้องบอกเพราะว่าเดี๋ยวจะมีตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันนะคะ หน้าที่หลักก็คือ วางแผนแล้วก็ควบคุมการเตรียมอาหาร สร้างเมนูใหม่ๆ และบริหารจัดการในครัวค่ะ ค่าจ้างเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสองจุดสามหนึ่ง เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลจาก Indeed
Sous chef ผู้ช่วยเชฟ
และก็นี่ค่ะ ผู้ช่วยเชฟหรือว่าพ่อครัว บางที่ก็จะใช้ว่า cook บางที่ก็จะใช้ว่า sous chef นะคะ N O C หกสามสองศูนย์ศูนย์ หน้าที่หลักก็คือ เตรียมและปรุงอาหารตามเมนูที่กำหนด ดูแลความสะอาดและความปลอดภัยในครัว ค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงประมาณ ยี่สิบจุดสี่เก้า เหรียญแคนาดา อันนี้ได้มาจาก Indeed นะคะ จังหวัดที่เปิดรับ P N P ก็อย่างเช่น Alberta British Columbia Manitoba Nova Scotia Saskatchewan Ontario แล้วก็ Quebec แต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีเกณฑ์และก็ข้อกำหนดที่แตกต่างกันอย่างเช่น ระดับภาษาประสบการณ์ทำงาน ค่าจ้าง แล้วก็ข้อเสนอการจ้างงานจากนายจ้างในจังหวัดนั้นๆนะคะ
Waiter บริกร
อาชีพที่ สาม ค่ะ พนักงานบริการอาหาร บางที่ก็ใช้ว่า server บางที่ก็ใช้ว่า waiter นะคะ N O C หกห้าสองศูนย์ศูนย์ ค่ะ หน้าที่ก็โดยทั่วไปนะคะ รับออเดอร์ เสิร์ฟอาหาร ทำความสะอาดโต๊ะ จังหวัดที่ต้องการอย่างเช่น Nova Scotia Saskatchewan Newfoundland and Labrador ค่าจ้างโดยเฉลี่ยประมาณ สิบแปดจุดเก้าศูนย์ เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมงค่ะ ช่วงค่าจ้างก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ไปจนถึง ยี่สิบสองจุดสามสอง เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลที่อ้างอิงมาจาก Indeed แล้วก็ PayScale ค่ะ
Truck driver คนขับรถบรรทุก
อาชีพที่ สี่ ค่ะ คนขับรถบรรทุก หรือ Transport Truck Driver N O C เจ็ดสามสามศูนย์ศูนย์ นะคะ หน้าที่ก็คือขับรถส่งของระยะไกลในประเทศ หรือว่าต่างจังหวัด จังหวัดที่ต้องการก็มี British Columbia Manitoba Alberta Saskatchewan ค่าจ้างเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเก้า เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง ช่วงค่าจ้างจะอยู่ที่ สิบเก้า ไปจนถึง สามสิบหก เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง อันนี้เป็นข้อมูลอ้างอิงจาก Job Bank และ Indeed ค่ะ
Construction worker คนงานก่อสร้าง
อาชีพที่ ห้า คนงานก่อสร้างทั่วไป เรียกว่า Construction Worker N O C เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ มีหน้าที่ยกของผสมปูน ช่วยช่างงานโครงสร้างนะคะ จังหวัดที่ต้องการก็มี Alberta Newfoundland and Labrador แล้วก็ Saskatchewan ค่าจ้างโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม เหรียญไปจนถึง ยี่สิบห้า เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง ช่วงค่าจ้างก็มีตั้งแต่ สิบแปด ไปจนถึง สามสิบแปด เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลอ้างอิงจาก Job Bank แล้วก็ talent dot com ค่ะ
Carpenter ช่างไม้
อาชีพที่ หก ค่ะ ช่างไม้ มี สอง ชื่อในการค้นหานะคะ อันแรกก็ Carpenter อันที่สองก็เป็น Cabinet Maker N O C เจ็ดสองสามหนึ่งศูนย์ มีหน้าที่ตัดไม้ ประกอบโครงสร้างไม้ หรือว่าทำงานบ้านรวมไปถึงอาคาร จังหวัดที่ต้องการก็มี Nova Scotia แล้วก็ British Columbia ค่าจ้างโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดสี่ เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง ซึ่งอาจจะเห็นว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเสนอไม่เหมือนกันนะคะ มีช่วงค่าจ้างตั้งแต่ ยี่สิบ ไปจนถึง สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง อันนี้เป็นข้อมูลอ้างอิงจาก Job Bank แล้วก็ Indeed ค่ะ
Mechanic ช่างยนต์
อาชีพที่ เจ็ด ค่ะ ช่างยนต์ Mechanic N O C เจ็ดส สองสี่หนึ่งศูนย์ มีหน้าที่ตรวจสอบและก็ซ่อมรถยนต์ทั่วไป จังหวัดที่ต้องการก็คือ Saskatchewan Manitoba Alberta ค่าจ้างเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดเก้าเจ็ด เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง ช่วงค่าจ้างแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากันนะคะ มีตั้งแต่ สิบแปด เหรียญไปจนถึง สี่สิบสาม เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง อันนี้เป็นข้อมูลที่อ้างอิงจาก Job Bank แล้วก็ Indeed ค่ะ
Welder ช่างเชื่อม
อาชีพที่ แปด อันนี้เป็นที่ต้องการทั่วโลกเลยนะคะ ช่างเชื่อม Welder เอ็น โอ ซี Code เจ็ดสองหนึ่งศูนย์หก นะคะ ควรเป็นช่างเชื่อมโลหะที่สามารถใช้เทคนิคต่างๆ อย่างเช่น เอ็ม ไอ จี ที ไอ จี Stick Arc Welding เป็นต้นนะคะ เพื่อที่จะผลิตหรือว่าซ่อมชิ้นส่วนโลหะ ในอุตสาหกรรมก่อสร้าง การผลิต หรือว่าการซ่อมบำรุงค่ะ หน้าที่หลักก็อย่างเช่น สามารถที่จะอ่านแบบแล้วก็วาดแปลนชิ้นงาน ใช้เครื่องมือเชื่อมตามมาตรฐานความปลอดภัย สามารถตรวจสอบความเรียบร้อยของชิ้นงาน แล้วก็ซ่อมแซมรอยร้าวหรือว่าความเสียหายอื่นๆนะคะ ค่าจ้างรายชั่วโมงเฉลี่ยทั่วประเทศประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ จังหวัด และก็ใบอนุญาตเฉพาะทาง ซึ่งเรื่องช่างเชื่อมเนี้ยนะคะ ป้าจะขอทำคลิปแยกเลยค่ะ เพราะว่ามีเนื้อหารายละเอียดค่อนข้างเยอะมาก และน่าสนใจมากทีเดียวค่ะ
Massage therapist.
อาชีพที่ เก้า แล้วค่ะ งานนวดนะคะ Massage Therapist เอ็น โอ ซี หกห้าสองหนึ่งหนึ่ง จังหวัดที่เปิดรับสมัครหมอนวดในโครงการ PNP ก็อย่างเช่น British Columbia Alberta Saskatchewan และก็ Manitoba แต่ก็ยังมีน้องๆ หลานๆ หลายท่านนะคะ เข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับหมอนวดไทย และก็การขอ พี อาร์ ผ่าน PNP ในแคนาดานะคะ ป้าก็ขอทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องขอใบประกอบวิชาชีพของแคนาดาในการสมัคร PNP ป้าขออธิบายให้ชัดเจนแบบนี้ค่ะ Massage Therapist หมอนวดในแคนาดาเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มแรกนะคะเป็นประเภท Registered Massage Therapist ตัวย่อก็คือ อาร์ เอ็ม ที ซึ่งก็จะหมายถึงหมอนวดที่จบหลักสูตรในแคนาดา แล้วก็สอบขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานวิชาชีพ อย่างเช่น College of Massage Therapists of Ontario ตัวย่อก็คือ โอ เอ็ม ที โอ เป็นประเภทอาชีพ เอ็น โอ ซี สามสองสองศูนย์หนึ่ง ค่ะ กลุ่มที่ สอง นี่มีเรียกหลายชื่อเลยนะคะ อย่างเช่น non-registered massage therapist หรือว่า spa attendant หรือว่า body massage practitioner ซึ่งเป็นหมอนวดทั่วไปในร้านสปา นวดเพื่อผ่อนคลาย ไม่ใช่นวดเพื่อรักษาโรค ไม่ต้องจดทะเบียนวิชาชีพ ประเภทอาชีพนี้ก็คือ N O C หกห้าสองหนึ่งหนึ่ง จำไว้นะคะ หกห้าสองหนึ่งหนึ่ง ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ก็ไปทำงานในตำแหน่ง N O C หกห้าสองหนึ่งหนึ่ง นี่แหละค่ะ จึงไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพในแคนาดา แต่ควรมีประสบการณ์ทำงานด้านนวดไทย นวดสปา และก็มีใบผ่านการฝึกอบรมจากไทยนะคะ อย่างเช่น โรงเรียนสอนนวดที่ได้รับการรับรองค่ะ ทีนี้การสมัคร P N P เนี่ยนะคะ ถ้าไปสมัครในตำแหน่ง N O C หกห้าสองหนึ่งหนึ่ง Spa Attendant นายจ้างสามารถที่จะขอ L M I A ให้ได้ แล้วผู้สมัครก็สามารถใช้ตำแหน่งนี้เข้าสู่โปรแกรม P N P ได้ อย่างเช่นที่ O I N P นะคะ Employer Job Offer Foreign Worker Stream O I N P ก็อย่างที่บอกไปแล้วก็คือ Ontario Immigration Nominee Program แล้วก็ถ้าน้องๆหลานๆอยากที่จะยกระดับเป็น R M T Registered Massage Therapist ก็ต้องเรียนหลักสูตรที่แคนาดาอีก สองถึงสาม ปี แล้วก็สอบใบอนุญาตกับหน่วยงานของรัฐนั้นๆนะคะ โอเค
Okay, farm worker.
งานที่สิบ ค่ะ งานเกษตร ภาษาอังกฤษที่จะใช้ค้นหาก็คือคำว่า farm worker หรือว่า agricultural worker มีสองส่วนด้วยกันนะคะ ก็จะมี N O C แปดห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ อันนี้เป็น Laborers in Crop Production and Nurseries ซึ่งก็คืองานผลิตพืชผลและเรือนเพาะชำค่ะ หรือว่าจะดูงานปศุสัตว์นะคะ ก็จะใช้โค้ด N O C แปดห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ Laborers in Livestock Operations ซึ่งถือเป็น Unskilled Tier ห้า นะคะสำหรับจังหวัดที่มี P N P เปิดรับงานเกษตร ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการแรงงานแต่ละปี อย่างเช่น British Columbia, Alberta, Saskatchewan, Manitoba, Ontario, Atlantic Provinces อันนี้ก็จะผ่าน Atlantic Immigration Program นะคะ A I P ก็มีบ้างในบางฟาร์มค่ะ ค่าจ้างโดยเฉลี่ยของงานเกษตรในแคนาดาอยู่ที่ราวๆ สิบห้าจุดห้า ไปจนถึง ยี่สิบ เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง เฉลี่ยประมาณ สิบเจ็ด เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลอ้างอิงจาก Job Bank และก็ talent dot com
Nominee ผู้ได้รับเลือก
น้องๆหลานๆ สามารถเข้าไปดู P N P ตามโค้ดของตัวเองในเว็บไซต์ของ I R C C ตามลิงก์นี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้าไปในลิงก์นี้แล้วก็จะขึ้นหน้านี้ค่ะที่เขียนว่า Immigrate as a provincial nominee นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ น้องๆหลานๆที่สนใจลองเช็คข้อมูล PNP ของแต่ละจังหวัดได้เลยค่ะ ใครที่ทำงานในสายงานเหล่านี้อยู่ในไทย มีประสบการณ์จริง ก็สามารถที่จะใช้เป็นแต้มต่อในการสมัครได้เลยค่ะ ส่วนอัตราค่าจ้างนั้นก็อาจจะแตกต่างกันไปตามจังหวัด แล้วก็ประสบการณ์ของผู้สมัครนะคะ โดยทั่วไปแล้วจังหวัดที่มีความต้องการสูงก็อย่างเช่น Alberta British Columbia และ Saskatchewan ซึ่งมักจะเสนอค่าจ้างที่สูงขึ้นด้วยค่ะ
Fee ค่าธรรมเนียม
ค่าธรรมเนียมของ PNP ละมีไหม มีค่ะ จังหวัดส่วนใหญ่เนี่ยจะเก็บค่าธรรมเนียมตอนสมัครอย่างเช่น Ontario คิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ไปจนถึง สองพัน เหรียญแคนาดา British Columbia หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญแคนาดา Alberta ฟรีค่ะ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ
Age อายุ
ทีนี้ก็มาถึงคำถามยอดฮิตที่ว่ามีจำกัดอายุหรือเปล่า ประเทศแคนาดามีกฎหมายคุ้มครองสิทธิ์และโอกาสในการทำงาน ไม่เลือกปฏิบัติเรื่องอายุหรือว่าเพศอย่างชัดเจนนะคะ นายจ้างจะพิจารณาจากคุณสมบัติและก็ความสามารถเป็นหลักค่ะ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับบางตำแหน่งที่มีลักษณะงานเฉพาะ อย่างเช่น งานที่ต้องใช้แรงกายมาก หรือว่าต้องทำงานกลางแจ้งในสภาพอากาศที่หนาวเย็น หรือว่ามีข้อกำหนดด้านความปลอดภัย นายจ้างก็อาจจะให้ความสำคัญกับผู้สมัครที่อยู่ในช่วงอายุที่เหมาะสมกับลักษณะงานนั้นๆนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับภาระหน้าที่จริงในชีวิตประจำวันค่ะ
Duration ช่วงเวลา
สำหรับเรื่องระยะเวลาการพิจารณาของจังหวัดต่างๆเนี่ยนะคะ การสมัคร PNP ของแต่ละจังหวัดจะใช้เวลาต่างกันค่ะ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หก เดือนไปจนถึง หนึ่ง ปี ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับจังหวัดและก็จำนวนใบสมัครนะคะ อย่างเช่น Saskatchewan โดยเฉลี่ยใช้เวลา หกถึงแปด เดือน Alberta อยู่ที่ประมาณ หก เดือน Nova Scotia จะขึ้นอยู่กับรอบ ซึ่งอาจจะเร็วขึ้นถ้าหากว่าตรงกับแรงงานที่ขาดจริง บางจังหวัดอย่างเช่น Manitoba หรือว่า Newfoundland จะเปิดรับแบบเฉพาะช่วง ซึ่งเราต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ห้ามกระพริบตาทีเดียวค่ะ ทีนี้ก็มาดูขั้นตอนหลังจากที่เราได้รับการเสนอชื่อ เมื่อเราได้รับจดหมายเสนอชื่อ เรียกภาษาอังกฤษก็คือ nomination certificate แล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือการขอวีซ่าถาวร permanent residency อย่างแรกค่ะ เราก็จะยื่นเอกสารไปที่ ไอ อาร์ ซี ซี รัฐบาลกลาง โดยใช้ provincial nomination letter ที่ได้มาไปยื่นขอ PR ถาวรเนี่ยนะคะ หรือว่า work permit ชั่วคราวกับ ไอ อาร์ ซี ซี อย่างที่สองค่ะ เตรียมเอกสารประกอบอย่างเช่น ผลตรวจสุขภาพ ประวัติอาชญากรรม เอกสารแปลภาษาอังกฤษ แล้วก็รอการตรวจสอบและประเมินประวัตินะคะ ถ้าหากว่าผ่านก็จะได้รับ ซี โอ พี อาร์ Confirmation of Permanent Residence จากนั้นท้ายที่สุดเราก็สามารถจองตั๋วเครื่องบินแล้วก็ย้ายมาสร้างชีวิตใหม่ที่แคนาดาได้เลยค่ะ ระยะเวลาตรงนี้เนี่ยนะคะจะใช้เวลาประมาณ หกถึงเก้า เดือน แล้วแต่กรณีเลยค่ะ
Assessment ประเมิน
ป้าก็มีข้อแนะนำเพิ่มเติมอย่างนี้ค่ะ ควรเริ่มการประเมินตนเองก่อน เรามีประสบการณ์ไหม ทำงานด้านนี้กี่ปี มีนายจ้างแคนาดาติดต่อมาหรือยัง ภาษาอังกฤษที่ระดับเบื้องต้น ซี แอล บี สี่ถึงห้า อันนี้จะเพิ่มโอกาสให้มากเลยนะคะ เราต้องไปแข่งขันกับคนสมัครจากทั่วโลกด้วยค่ะ ถ้าหากว่ายังไม่มีนายจ้าง ก็สามารถลองสมัครกับเว็บไซต์งานต่างๆ อย่างเช่น Indeed หรือว่าดูประกาศจากแต่ละจังหวัดที่เปิดรับแรงงานโดยตรง ป้าอยากจะบอกว่า แม้เราจะไม่ได้จบสูง แต่หากมีความสามารถและความตั้งใจ แคนาดาก็ยังเปิดประตูให้เสมอ อย่าท้อ ขอเพียงขยันหมั่นศึกษา และเตรียมตัวดีๆ โอกาสก็อยู่ไม่ไกลเลยค่ะ ถ้าน้องๆหลานๆ ฟังคลิปนี้แล้วยังมีข้อสงสัยตรงไหน ก็ส่งข้อความมาถามได้ใน Messenger Facebook Page Isaan Inter นะคะ ว่างแล้วป้าจะรีบมาตอบเลยค่ะ และท้ายที่สุดนี้ป้าขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อ ให้เป็นผู้แทนของจังหวัดนะคะ ส่วนน้องๆหลานๆที่เพิ่งเดินเรื่อง ป้าก็ขอเอาใจช่วยค่ะ และก็อย่าลืมกดติดตาม Isaan Inter เพื่อรับชมสาระประโยชน์ใหม่ๆต่อไปนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ บ๊ายบาย